หน่อยนึงยังไงล่ะเออกระแทกมา หล่นมาแบบนี้อืม ยังไงต่อยังไงต่อโอ้ยซ้ำมาดิเฮ้ยโอ้โห จุกจุกรอบนี้จุกจุกฮะจุกจุกฮะ
คำเตือน วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไร้เนื้อหาสาระ ไม่ต้องสรรหาทำตาม เข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยกรุณาแหกตาอ่านก่อนดูเด้อ